สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ ชื่อ Tech-Freedom for Visually Impaired ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญนะคะ ที่ช่วยเสริมสร้างอิสรภาพ แล้วก็คุณภาพชีวิตให้กับผู้พิการทางสายตาได้เยอะเลย
ครับ แอปนี้ต้องบอกว่าเป็นเหมือนชุดเครื่องมืออเนกประสงค์เลยไม่ใช่แค่แอปเดียวทำหน้าที่เดียว แต่มันรวมความสามารถหลาย ๆ อย่างเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อตอบโจทย์ความต้องการที่ค่อนข้างซับซ้อนของผู้ใช้กลุ่มนี้นะครับ
อืมอืมค่ะ
จุดเริ่มต้นนี่ก็น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่ามาจากประสบการณ์ตรงของผู้ก่อตั้งเองเลย
ใช่ค่ะ ที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือ ก่อตั้งโดยคนรุ่นใหม่ 3 คน ที่เขามีความบกพร่องทางการเห็นด้วยตัวเอง แบบนี้เขาก็คงจะเข้าใจปัญหาอย่างลึกซึ้งเลยนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วผู้พัฒนาคือ VI Developers เนี่ยเขาเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรด้วยนะครับ ทีมงานก็มีนักศึกษารุ่นใหม่ไฟแรงร่วมด้วย คือแรงบันดาลใจหลักๆ เลยก็คือการแก้ปัญหาที่ตัวเองแล้วก็คนในชุมชนเจออยู่ทุกวัน
เป้าหมายหลักก็คือต้องการเพิ่มความเป็นอิสระ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน แล้วก็การเข้าถึงข้อมูลดิจิทัลต่างๆ ให้ง่ายขึ้น ทำลายอุปสรรคไปเลยว่างั้นเถิดนะคะ
ครับผม เปิดตัวครั้งแรกบน Android นะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็ 28 พฤษภาคม 2019
นานพอสมควรแล้วนะคะ แล้วช่วงแรก ๆ ค่ะ ฟีเจอร์ที่เขาใส่มา มีอะไรเด่น ๆ บ้างคะ ที่ทำให้แอปนี้มันแตกต่างขึ้นมา
ตอนเวอร์ชันแรกนี่ก็ถือว่าจัดเต็มนะครับ มีฟังก์ชันจำเป็นจำเป็นอย่างCash Reader อันนี้ช่วยระบุธนบัตรอินเดียได้ ซึ่งสำคัญมากเวลาต้องทำธุรกรรม หรือต้องการความเป็นส่วนตัวเร็วๆ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็มี Image Reader อันนี้ใช้ OCR อ่านข้อความจากรูปภาพได้เลย ทั้งแบบออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์
โห ดีจังค่ะ ช่วยให้เข้าถึงข้อมูลที่เป็นภาพได้ง่ายขึ้นเยอะเลย
ครับผม แล้วก็ตัว PDF Reader นี่ก็ความสามารถสูงพอตัวเลยนะครับ อ่านได้คัดลอกแปลแชร์ได้หมด รองรับไฟล์ที่มีรหัสผ่าน หรือแม้แต่เอกสารสแกนก็มี OCR ช่วยอ่านให้อีก
ทำให้การเข้าถึงเอกสารต่างๆ มันสะดวกขึ้นมากๆ เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น format ไหน
ใช่ครับ นอกจากนั้นก็มี Document Converter ไว้แปลงไฟล์เอกสาร แล้วก็ Instant Reader อันนี้เจ๋ง คือใช้กล้องส่องปุ๊บ อ่านข้อความตรงหน้าให้ฟังเลย
ว้าว
สิ่งสำคัญคือเขาพัฒนาโดยคิดถึงผู้พิการทางสายตาเป็นหลักจริง ๆ ครับ มีการทดสอบกับ TalkBack อย่างละเอียดเลย เพื่อให้แน่ใจว่าเออมันใช้งานได้จริงนะ
เรียกว่าใส่ใจรายละเอียดมาก ๆ เลยค่ะ ทีนี้พอมีจุดเริ่มต้นที่แข็งแกร่งแล้ว แอปมีการพัฒนาต่อยอดไปทางไหนบ้างคะ โดยเฉพาะเรื่อง AI ที่ตอนนี้กำลังมาแรงมาก ๆ เลย
ครับ มีการพัฒนาต่อเนื่องเลย อย่างแรกคือขยายแพลตฟอร์มไปบน Windows ด้วย ใช้ชื่อเดียวกันเลย ส่วนเรื่อง AI นี่เข้ามามีบทบาทเยอะขึ้นมากครับ อย่างฟีเจอร์ Scene Description เนี่ย คือใช้ AI ใช้วิเคราะห์แล้วก็อธิบายภาพให้ฟังอย่างละเอียดเลย
อ๋อ เหมือนมีคนมาบรรยายภาพให้เราฟังอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ช่วยให้เข้าใจบริบทสิ่งรอบตัวได้ดีขึ้นเยอะเลย
น่าสนใจมากค่ะ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ เกี่ยวกับ AI
มีครับ มี TF Assistant เป็นเหมือนผู้ช่วยเสมือน คอยให้ข้อมูลสรุป หรือแนะนำการใช้งานแอป แล้วก็มี Document AI อันนี้อยู่ในฟีเจอร์ e-papers นะครับทำให้เราถามตอบเกี่ยวกับเนื้อหาในหนังสือพิมพ์ดิจิทัลได้เลย
โห ล้ำไปอีกขั้นเลยนะคะ เหมือนมีผู้ช่วยค้นคว้าส่วนตัวเลย
ครับ ส่วนเรื่องการอ่านออกเสียงก็ปรับปรุงเยอะครับ มี Voicify TTS ที่มันจะตรวจจับภาษาอัตโนมัติ แล้วก็เลือกเสียงอ่าน text to speech ที่เหมาะสมให้ แถมยังร่วมมือกับ elevenlabs.io ด้วยนะครับ ซึ่งเจ้านี้เขาดังเรื่องเสียง AI ที่สมจริงมาก
อืม ทำให้การฟังน่าจะรื่นหูขึ้นเยอะเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ แล้วก็เพิ่ม ICR หรือ Intelligent Character Recognition เข้ามาอีก ช่วยอ่านเอกสารที่ซับซ้อนขึ้น อย่างพวกตาราง กราฟ หรือสมการ ได้แม่นยำขึ้นไปอีก
โห ฟีเจอร์เยอะจริง ๆ ค่ะ แล้วพวกฟีเจอร์ใหม่อย่าง e-papers หรือการสร้าง shortcut ที่หน้าจอหลักล่ะคะ ช่วยได้เยอะไหม
ก็น่าจะช่วยเรื่องความสะดวกในการใช้งานจริงได้เยอะเลยครับ ส่วนการเปลี่ยนไปใช้โมเดลแบบ freemium คือมีโฆษณาบ้าง แล้วก็มีสมาชิก TF Plus ให้สมัคร อันนี้น่าจะเป็นแนวทางให้แอปเขามีทุนพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ก็น่าสนใจค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องผลกระทบกับเสียงตอบรับจากผู้ใช้จริง ๆ บ้างดีกว่าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
เสียงตอบรับส่วนใหญ่ดีมากเลยนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มนักเรียนนักศึกษาเนี่ยชอบกันมาก บอกว่าแอปเนี้ยช่วยเรื่องการเข้าถึงตำราเรียนได้แบบพลิกชีวิตเลยก็ว่าได้
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ หลายคนบอกว่าเป็นเครื่องมือที่แบบว่าขาดไม่ได้เลยจริง
แต่ก็น่าจะมีข้อเสนอแนะบ้างใช่ไหมคะ เพื่อให้แอปดียิ่งขึ้นไปอีก
ๆ มีครับมีครับ ก็มีผู้ใช้เสนอว่าอยากให้เวอร์ชัน PC มีฟีเจอร์อ่านออกเสียงเหมือนกัน หรืออยากให้อ่านข้อความยาวๆ ต่อเนื่องทั้งย่อหน้าไปเลย ไม่ต้องหยุดบ่อย
อ๋อ ค่ะ เข้าใจได้
ๆ บางคนก็เสนอให้มีปุ่มลัด เช่น กดปุ่มลดเสียงเพื่อสั่งงานอะไรแบบนี้ หรือสนใจ Voice AI ที่ช่วยให้โต้ตอบกับเอกสารได้โดยตรงมากขึ้นไปอีก
แสดงว่าผู้ใช้ก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาเยอะเหมือนกันนะคะ การที่ถูกพูดถึงในพอดแคสต์อย่าง Blind Android Users Podcast ด้วยนี่ก็แสดงว่าได้รับการยอมรับในวงกว้างพอสมควรเลย
ครับผม จุดแข็งสำคัญอย่างที่คุยกันตอนต้นคือ การรวมหลาย ๆ ฟีเจอร์ไว้ในแอปเดียวเนี่ยแหละครับ มันช่วยลดความยุ่งยากไม่ต้องสลับแอปไปมา
ใช่ค่ะ เทียบกับเครื่องมืออื่น ๆ ที่อาจจะเก่งเฉพาะทางไปเลย การมีทุกอย่างในที่เดียวมันก็สะดวกกว่าเนอะ
ใช่เลยครับ ลดภาระการเรียนรู้หลาย ๆ โปรแกรมไปได้เยอะเลย ฟีเจอร์ต่าง ๆ ไม่ว่าจะเป็น Cash Reader Document Image Reader หรือ Scene Description เนี่ยล้วนแต่ช่วยเสริมสร้างความเป็นอิสระในชีวิตประจำวันได้จริง ๆ สรุปได้เลยว่า Tech-Freedom นี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากครับ ของพลังเทคโนโลยีที่ช่วยสร้างความเท่าเทียมได้อย่างเป็นรูปธรรมเลย
เป็นเรื่องราวที่ สร้างแรงบันดาลใจมาก ๆ เลยค่ะ การเดินทางของแอปนี้มันช่วยลดช่องว่างในการเข้าถึงข้อมูลโลกดิจิทัลทำให้ผู้พิการทางสายตาสามารถมีส่วนร่วมแล้วก็ใช้ชีวิตได้อิสระมากขึ้นจริง
ครับผม ทีนี้สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนคิดต่อนิดนึงนะครับว่า ในยุคที่ AI มันพัฒนาไปเร็วมากอย่างทุกวันนี้ ลองจินตนาการดูสิครับว่าในอนาคตเนี่ยแอปพลิเคชันแบบเนี้ยมันจะสามารถมองเห็นแล้วก็เข้าใจโลกแทนผู้ใช้งานได้ลึกซึ้งขนาดไหน
ๆ อืม น่าคิดตามเลยค่ะ
แล้วมันจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงประสบการณ์ของผู้พิการทางสายตาไปได้อย่างไรบ้าง อันนี้เป็นคำถามที่น่าติดตามมากๆครับ